อำเภอบึงสามพันสมรสสมรักษ์นายกองตรีพรีมหายมหาพจน์ไทย ในอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ประธานในงานระหว่างนางสาววันวิสาศรีกิจ วิไลศักดิ์ นายกฤษณะโชติจิตราภรณ์ นายจตุรนต์โชติจิตราภรณ์นางสาววันเพ็ญชอบประดิษฐ์ บิดามารดาเจ้าบ่าวนางสำราญศรีกิจ วิไลศักดิ์มารดาเจ้าสาว นายทวีศักดิ์ อินทรานุกูล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทอมอด นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัย รองนายกอบจจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสวัสดิ์สุทธิบรรเจิดประธานมูลนิธิสว่างสามพัน นางสกินาปาธานนายกองค์การบริการส่วนตำบลซับสมอทอด นางไพรินทร์พุ่มมาลานายกองค์การบริหารส่วนตำบลซับไม้แดงและแขกผู้มีเกียรติเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าร่วมแสดงความยินดีในช่วงเช้ามีพิธีสงฆ์แห่ขันหมาก และรดน้ำสังแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก และรับประทานอาหารร่วมกันณโดมมูลนิธิสว่างบึงสามพันธรรมสถานวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 สนับสนุนข่าว โดยนายบุญเลิศพุทธเจริญเจ้าของไร่มะขามหวานชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ร้านแจ็คไดนาโมตรงข้ามวิทยาลัยการ อาชีพภาคเหนือ และบ้านราหุลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์โทร 085538 5100 082 9469 330 จิรพัฒน์บวรกุลแดงบึงสามพันผู้สื่อข่าวเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน